รายงานผลการดำเนินงาน การพัฒนางานตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ นางสุจิตรา ฤาชัย ภาระงานตามที่ กคศ กำหนด หนึ่ง การปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมจำนวน ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดังนี้ รายวิชาฟิสิกส์ สอง รายวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป กิจกรรมเครื่องแบบ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ กิจกรรมชุมนุมสนุกคิดนักวิทย์น้อย สอง งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การสร้างสื่อและผลิตสื่อการสอน กิจกรรม พี แอล ซี สาม งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน เจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ได้แก่ กิจกรรมโฮมรูม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสอง เจ้าหน้าที่งานบุคลากร สี่ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สถานศึกษาพอเพียง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย การพัฒนาชุดฝึกทักษะ เรื่อง แรงระหว่างประจุและกฎของคูลอมบ์ โดยใช้กระบวนการโคไฟว์สเต็ป ร่วมกับวิธีการสอนแบบสาธิต และการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน รายวิชาฟิสิกส์ สอง ว สามศูนย์สองศูนย์สอง ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหก โรงเรียนอำนาจเจริญ สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมา เมื่อมีการทดสอบการคำนวณโจทย์แบบอัตนัย พบว่านักเรียนส่วนใหญ่สอบไม่ผ่าน มีผลสัมฤทธิ์ด้านการคำนวณต่ำ ซึ่งจากการสังเกตพบว่า ขั้นตอนที่ทำให้นักเรียนคำนวณไม่ได้ หรือคำนวณผิด คือการจำสมการและการวิเคราะห์โจทย์ไม่ได้ ดังนั้นครูผู้สอนจึงนำปัญหานี้มาจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ประเด็นท้าทาย วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ขั้นตอนที่ หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรและวิเคราะห์ผู้เรียน หนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ ศึกษาและวิเคราะห์ความสามารถในการตัดสินใจและแก้ปัญหาของผู้เรียน ศึกษาปัญหาของผู้เรียน โดยการสัมภาษณ์ครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมทั้งสมาชิกในกลุ่ม พี แอล ซี เพื่อนำมาใช้ในการจัดรูปแบบกิจกรรมต่อไป ขั้นตอนที่สอง ศึกษารูปแบบ ออกแบบและสร้างรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ศึกษารูปแบบเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning พี บี แอล ศึกษารูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมกระบวนการในการตัดสินใจและแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ออกแบบรูปแบบการสอนเรื่องแรงระหว่างประจุและกฎของคูลอมบ์ ขั้นตอนที่สาม ตรวจสอบความถูกต้อง ปรับปรุงและนำไปใช้ โดยให้ครูในกลุ่มสาระพร้อมทั้งสมาชิก พี แอล ซี ช่วยกันตรวจสอบ ขั้นตอน พี แอล ซี สาม ขั้นตอน ได้แก่ Plan Do และ See ขั้นตอน Plan การวางแผนเพื่อเข้าใจองค์รวมในการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนนำชุดฝึกกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องแรงระหว่างประจุและกฎของคูลอมบ์มาปรับปรุง ตามคำแนะนำจาก Buddy Teacher และครูในกลุ่มสาระ ขั้นที่สอง ขั้น Do ครูผู้สอนนำชุดฝึกกิจกรรมการเรียนรู้ ชุดฝึกทักษะเรื่องแรงระหว่างประจุและกฎของคูลอมบ์ โดยใช้กระบวนการ โค ไฟว์ สเต็ป ร่วมกับวิธีการสอนแบบสาธิต และการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน รายวิชาฟิสิกส์สอง ว สามศูนย์สองศูนย์สอง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหก โรงเรียนอำนาจเจริญ ครูผู้สอนบันทึกผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และสะท้อนผลการเรียนรู้ให้นักเรียนทราบเป็นระยะ หากมีนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน ให้ใช้กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน สำหรับการแก้ไขปัญหา ขั้นสุดท้าย ขั้น ซี การสะท้อนชั้นเรียนร่วมกัน หลังจากเสร็จสิ้นการสอนทันที ร่วมกับ Buddy Teacher ผลจากการสะท้อนชั้นเรียนร่วมกัน จะนำไปพัฒนาบทเรียนในครั้งต่อไปให้ดียิ่งขึ้น ผลการพัฒนาเชิงปริมาณ ผู้เรียนร้อยละแปดสิบมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ด้านการคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ และการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ที่สูงขึ้น ขอบคุณและสวัสดีค่ะ